ขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จสำหรับสัตว์ขย3 เอกสารคำขอสามารถสแกนได้ที่ QR Code นี้เลยค่ะ โดยมีเอกสารที่ต้องใช้ดังนี้ แบบตรวจเอกสาร การยื่นเอกสารขออนุญาต ทั้งนี้ผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการ ต้องมาแสดงตนในวันยื่นเอกสารด้วยนะคะ คำขออนุญาตขายยาสัตว์ รูปถ่ายสีของผู้ขอรับใบอนุญาตขนาด 3x4 เซนติเมตร จำนวน 3 รูป คำรับรองของผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการ คำรับรองการปฏิบัติงานจากหน่วยงาน สัญญาระหว่างผู้รับอนุญาตกับผู้ที่มีหน้าที่ปฏิบัติการ สำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับอนุญาตและผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการ สำเนาทะเบียนบ้านของสถานที่ขายยา สัญญาเช่ากรณีเช่าสถานที่หรือหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่ พร้อมสำเนาบัตรประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าบ้าน เอกสารแสดงการเป็นเจ้าของกิจการทะเบียนพาณิชย์ หลักทรัพย์ สำเนาสมุดบัญชีจำนวนเงินตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป ใบรับรองแพทย์ไม่เกิน 1 เดือนของผู้รับอนุญาต และผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการ ใบแสดงแผนที่ตั้งแผนผังภายในร้านแบบฟอร์มติดภาพถ่าย ตัวอย่างแสดงแผนที่ตั้ง สำเนาใบประกอบวิชาชีพพร้อมฉบับจริง เอกสารลงนามรับรองสำเนาทุกฉบับ คำแนะนำการขออนุญาตขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จสำหรับสัตว์สามารถสแกนได้ที่ QR Code นี้เลยค่ะ ขั้นตอนการขออนุญาตขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จสำหรับสัตว์ มีขั้นตอนดังนี้ ผู้ประกอบการยื่นคำขอพร้อมหลักฐาน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบคำขอ ไม่ผ่าน ผู้ประกอบการแก้ไขคำขอ ครบถ้วนถูกต้อง ผู้ประกอบการเตรียมสถานที่พร้อมตรวจ เจ้าหน้าที่ตรวจสถานที่ ไม่ผ่านผู้ประกอบการแก้ไขสถานที่ ผ่าน เจ้าหน้าที่จัดทำใบอนุญาตและแจ้งผู้ประกอบการมารับ อัตราค่าธรรมเนียม ค่าคำขออนุญาตขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จสำหรับสัตว์ 500 บาท ค่าตรวจสถานที่ขายยาตามหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติที่ดีทางเภสัชกรรม GMP 3,000 บาท ใบอนุญาตขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จสำหรับสัตว์ 1,000 บาท ร้านขายยาต้องเป็นสิ่งปลูกสร้างที่มั่นคงมีทะเบียนบ้านที่ออกให้โดยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในกรณีที่เป็นอาคารชุดต้องมีพื้นที่อนุญาตให้ประกอบกิจการไม่ใช่ที่พักอาศัย มีอากาศถ่ายเทดี อุณหภูมิภายในร้านยาไม่เกิน 30 องศาเซลเซียส และสามารถป้องกันแสงแดดไม่ให้ส่องโดยตรงถึงผลิตภัณฑ์ยา โดยห้ามจำหน่ายบุหรี่และแอลกอฮอล์ ร้านยาต้องไม่มีสัตว์แมลงรบกวน ร้านยาต้องมี ป้ายสีแดง ตัวอักษรสีขาว แสดงข้อความสถานที่ขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จสำหรับสัตว์ที่มองเห็นได้ชัดเจนจากภายนอกอาคาร ความสูงของตัวอักษรไม่ต่ำกว่า 3 เซนติเมตร และความกว้างของป้ายไม่น้อยกว่า 20 เซนติเมตร ความยาวของป้ายไม่น้อยกว่า 70 เซนติเมตร และมีป้ายสีแดงตัวอักษรสีขาวแสดงชื่อ สกุล วิทยาฐานะรูปถ่าย เลขที่ใบประกอบและเวลาปฏิบัติการของสัตวแพทย์ โดยใช้ข้อความภาษาไทยสูงไม่น้อยกว่า 3 เซนติเมตรค่ะ และความสูงของป้ายไม่น้อยกว่า 20 เซนติเมตร ความยาวของป้ายไม่น้อยกว่า 70 เซนติเมตร สถานที่ขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จสำหรับสัตว์ ต้องมีพื้นที่ขายยาให้คำปรึกษาและแนะนำการใช้ยาติดต่อกันขนาดไม่น้อยกว่า 8 ตารางเมตร ทั้งนี้ไม่รวมถึงพื้นที่เก็บสำรองยา โดยความยาวของด้านที่สั้นที่สุดของพื้นที่ต้องไม่น้อยกว่า 2 เมตร โต๊ะให้คำปรึกษาต้องมีป้ายภาษาไทยระบุว่าบริเวณให้คำปรึกษาด้านยา โดยต้องมีเก้าอี้สำหรับสัตวแพทย์และผู้มารับบริการพื้นที่เพียงพอจัดเป็นสัดส่วน ตู้ยาในพื้นที่ให้บริการโดยสัตวแพทย์จะต้องป้องกันการเข้าถึงจากบุคคลภายนอก การจัดวางยาแยกตามประเภทยาและสามารถติดป้ายแสดงประเภทของยาได้ชัดเจนตามหลักวิชาการ จัดให้มีวัสดุทึบใช้ปิดบังบริเวณที่จัดวางยาอันตราย ยาควบคุมพิเศษสำหรับปิดในเวลาที่สัตวแพทย์ไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ และจัดให้มีป้ายแจ้งให้ผู้มารับบริการทราบว่า ขณะนี้สัตวแพทย์ไม่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ไม่สามารถขายยาในบริเวณนี้ได้ จัดให้มีตู้เย็นหนึ่งหลังเฉพาะกรณีมียาที่ต้องเก็บรักษาในอุณหภูมิที่กำหนดในสถานที่ใช้งานได้ตามมาตรฐาน มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการจัดเก็บยาแต่ละชนิดเป็นสัดส่วนเฉพาะ ไม่ใช้เก็บของปะปนกับสิ่งของอื่น ภายในร้านขายยาต้องมีอุปกรณ์สำหรับดับเพลิงและติดตั้งสูงจากพื้นไม่เกิน 1.5 เมตร และอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในร้านขายยาต้องมีแสงสว่างเพียงพอ ในการอ่านเอกสารอ่านฉลากผลิตภัณฑ์ยาและป้ายแสดงต่างๆได้อย่างชัดเจนต้องเป็นแสงสีขาวนะคะ ในส่วนของผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการต้องสวมเสื้อกาวน์สีขาว พร้อมแสดงตราสัญลักษณ์หรือป้ายบนเสื้อกาวน์ที่แสดงตนว่าเป็นผู้ประกอบวิชาชีพสัตวแพทย์ แสดงตนให้แตกต่างจากพนักงานหรือบุคลากรอื่นภายในร้านขายยา โดยให้เป็นไปตามที่เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากำหนด การแต่งกายของพนักงานหรือบุคลากรอื่นในสถานที่ขายยาจะต้องไม่แต่งกายในลักษณะที่แสดงให้เห็นว่าเป็นผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการ การควบคุมคุณภาพยา การคัดเลือกยาและจัดหายาจากผู้ผลิตผู้นำเข้า ผู้จำหน่ายที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซื้อจากผู้ผลิตผู้นำเข้า ผู้ขายยาที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย การซื้อยาจากโรงงานผลิตยาในประเทศโดยตรง บริษัทนำเข้าที่ผ่านการประเมินมาตรฐานจากอย.
ต้องมีการเก็บรักษายาภายใต้สภาวะอุณหภูมิที่เหมาะสม หลีกเลี่ยงจากแสงแดดเพื่อให้ยาคงคุณภาพที่ดี มีการติดตั้งเทอร์โมมิเตอร์ในระดับสายตา และมีการบันทึกอุณหภูมิอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ1ครั้ง ภายในร้านขายยาต้องมีระบบตรวจสอบยาที่หมดอายุหรือเสื่อมสภาพที่มีประสิทธิภาพ เพื่อไม่ให้มีไว้ ณ จุดจำหน่ายใช้ระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบสมุดบันทึกยาตามอายุ อาจทำคล้ายๆกับระบบสต็อกการ์ด แต่ระบุชัดเจนขึ้น เพื่อให้เห็นวันหมดอายุของร้านในภาพรวม ตัวอย่างตามตาราง ระบบแถบรหัสสี โดยใช้สติกเกอร์สีปิดที่กล่องยาหรือแผงยา เพื่อสื่อถึงปีที่หมดอายุตัวเลขในสติกเกอร์สื่อถึงเดือนที่หมดอายุ ต้องมีระบบการส่งคืนหรือทำลายยาที่หมดอายุหรือยาเสื่อมคุณภาพให้ชัดเจน ถูกต้องตามหลักวิชาการไม่เป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อม รวมถึงระบบการป้องกันการนำยาดังกล่าวไปจำหน่าย พร้อมทั้งต้องมีระบบการบันทึกรายการยาที่ส่งคืน หรือขอเปลี่ยนจากผู้ซื้อและสัตวแพทย์ต้องมีการทำบัญชีตามที่กฎหมายกำหนดจัดให้มีระบบเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการจัดหา จัดการคลังสินค้าและการจำหน่ายให้ถูกต้อง เป็นปัจจุบันสามารถสืบย้อนได้ สำหรับซองยาต้องระบุข้อมูลให้ครบถ้วน มีชื่อร้านที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ข้อมูล เพื่อให้ผู้รับบริการใช้ยาได้อย่างถูกต้องดังนี้ วันที่จ่ายยา ชื่อผู้รับบริการ ชื่อยา ความแรง จำนวนที่จ่าย ข้อบ่งใช้ วิธีใช้ยา ยาหมดอายุวันที่ คำแนะนำเพิ่มเติม และลงลายมือชื่อสัตวแพทย์ค่ะ สัตวแพทย์ต้องซักถามข้อมูลที่จำเป็นจากผู้มารับบริการเพื่อประกอบการพิจารณาก่อนเลือกสรรยาที่มีประสิทธิภาพ เช่น ใครเป็นผู้ใช้ยา ผู้ใช้ยามีโรคประจำตัว ตั้งครรภ์ หรือให้นมบุตร หรือไม่ ความจำเป็นที่ต้องการใช้ สาเหตุที่จะใช้ยา อาการ หรือความจำเป็นที่ต้องการใช้ยานั้นๆ ผู้ที่จะใช้ยามีประวัติการแพ้ยา อาหาร หรือสิ่งอื่นใดหรือไม่ การส่งมอบยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จสำหรับสัตว์ให้กับผู้มารับบริการต้องควบคุมการส่งมอบโดยผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการ ส่งมอบโดยไม่แบ่งยาออกจากภาชนะบรรจุ หีบห่อที่ปิดหรือผนึกไว้ โดยยังคงมีฉลากครบถ้วน พร้อมให้คำแนะนำตามหลักวิชาการด้วยนะคะ ต้องจัดให้มีกระบวนการเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์พฤติกรรมการใช้ยาไม่เหมาะสม ปัญหาคุณภาพยา และรายงานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบด้วยค่ะ ภายในร้านมีการจัดวางสื่อให้ความรู้และสื่อโฆษณาสำหรับผู้มารับบริการจัดทำป้ายให้ชัดเจนว่าส่วนไหนเป็นสื่อให้ความรู้ ส่วนใดเป็นสื่อโฆษณานะคะ การเตรียมเอกสารและสถานที่ผู้ประกอบการสามารถทำพร้อมๆกันได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี โทร 25100 ต่อ 3016 หรือ 0832937735 เจ้าหน้าที่ยินดีให้บริการค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยผู้ประกอบการพอจะเข้าใจการขออนุญาตขายยาแผนปัจจุบันเฉพาะยาบรรจุเสร็จสำหรับสัตว์ มากขึ้นหรือเปล่าคะ หรือหากมีข้อสงสัยสามารถแอดไลน์ OSSCPB ทักมาสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ